Cristiano Ronaldo. And this is how Real Betis line up. Number seventeen, Joaquin.
และนี่ครับคือเรอัลมาดริดครับ และนี่คือทีมเรอัลเบติส เกมกำลังจะเริ่มครับเรอัลเบติสเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น นะครับเขาทำชิ่งกันอยู่ครับ ลูกออกครับเรอัลมาดริดได้ทุ่ม
คริสเตียนเตโย
เอาละครับโอกาสของเขาที่จะเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษแล้วครับโอ้โหเป็นการเซฟที่สุดยอดของยอดนายทวารจริงๆครับ พวกเขาพาบอลขยับขึ้นหน้ามาแล้วครับ และเขาก็เซฟลูกนี้ไว้ได้ครับ ผู้ตัดสินเป่าแล้วครับผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนนะครับต้องบอกว่าลูกนี้ผู้ช่วยผู้ตัดสินเรียกว่ายกธงมานี่สำคัญเลยครับ ผู้รักษาประตูป้องกันลูกนี้ได้เยี่ยมครับ เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โหโอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ และลูกนี้ก็เป็นประตูของเรอัลมาดริดครับคริสเตียโนโรนัลโดครับทำประตูที่สวยงามจริงๆครับ
นั่นแหละครับโรนัลโดอย่างที่เราเห็นครับถ้า top form นั้นอะไรก็หยุดไม่อยู่ครับเขาทำได้อีกแล้ว
เหลือเวลาของเกมนี้อยู่อีกครึ่งชั่วโมงครับและ ตอนนี้มีประตูแรกใน
And the goal scorer for Real Madrid in the thirtieth minute, number twenty-eight, Cristiano Ronaldo.
เกมนี้ให้เห็นแล้ว เหมือนว่าตอนนี้พวกเขาจะต้องพยายามเน้นเกมรับแล้วครับ
อิมโมบิเล่ คริสเตียนเตโย มุลเลอร์
ผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบของเรอัลมาดริดครับ บอลเอาหลังไปครับจะเป็นลูกตั้งแต่ออกมา
กานาเลส
นี่ครับตักบอลสูงขึ้นหน้าไปได้ดีครับ
The fourth official has indicated at least two minutes of added time.
เอาละครับมีเวลาอีกสองนาทีใน ช่วงทดเวลานี้ครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
ลูกนี้เชื่อมเกมกันได้ดี ลูกเตะมุมของเรอัลมาดริดครับ
เคปเลอร์เฟเรล่า
ลูกนี้เขาพลาดไปจริงๆหมดครึ่งแรกครับและเรอัลมาดริดเป็นฝ่ายออกนำแล้วครับ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมในครึ่งหลังแล้วครับ ผู้รักษาประตูพุ่งไปได้สวยมากครับแล้วก็เซฟไว้ได้เยี่ยมเลยถึงตรงนี้เรอัลเบติสเจอปัญหาหนักอึ้งรออยู่แล้วครับเป็นสถานการณ์ที่คับขันแล้วจริงๆ เรอัลมาดริดได้ฟรีคิก
แม็กควายเออร์ คริสเตียโนโรนัลโด โทมัสมุลเลอร์
เราตัดสินใจส่งบอลกลับหลังไปให้กับผู้รักษาประตูครับ เรอัลเบติสขยับเกมของพวกเขาขึ้นมาเลยครับ และเปิดย้อนกลับไปให้กับเพื่อนเลยครับ
มุลเลอร์
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ โอ้แล้วถึงตรงนี้และลูกนะครับเรอัลมาดริดทำประตูได้แล้วครับ แล้วก็เป็นประตูอีกแล้วครับมาถึงตรงนี้น่าจะรับประกันชัยชนะของพวกเขาแล้วครับ
วิกตอร์ลุยส์ คริสเตียโนโรนัลโด โทมัส มุลเลอร์ คริสเตียโนโรนัลโด วิกตอร์ ลุยส์ คัวคินซานเชส
แล้วก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ สุดท้ายบอลฉลับออกไปนะครับก็จะเป็นลูกทุ่มอีก
Substitution going on now is Number eighteen.
ครั้งครับ มาแล้วครับแล้วตอนนี้กับการที่สถานการณ์ของพวกเขาเป็นรองอยู่นะครับคงจะต้องทำอะไรบางอย่างแล้วครับและแน่นอนคงจะต้องมีการเปลี่ยนตัวแล้ว
โทมัส มุลเลอร์
ดูนะครับอ่านเกมได้เยี่ยมครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
เตโย
ลูกนี้โยนเข้ามาแล้วครับ ต้องถือว่าจังหวะนี้เขาเข้าไปสกัดได้เหมาะเจาะจริงๆครับ อันนี้เป็นโอกาสทองเลย นะครับแต่เขาพลาดไป
Substitution on the field.
ครับ
Going on the field is Number fourteen.
วิกตอร์ ลุยส์
The fourth official has indicated at least three minutes of added time.
คริสเตียนเตโย
Three minutes.
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
เอาละครับเกมจบแล้วครับแล้วก็เป็นชัยชนะอีกหนึ่งนัดของเรอัลมาดริด